ทุกนาทีมันแบ่งเป็นวินาทีเพียงหนึ่งในล้านยังมี ขอเพียงเสี้ยวนั้นพริบตาเดียวโอกาสแค่พริบตาเดียวมันเปลี่ยนชีวิตเราได้ ขอเพียงแค่นั้น ทุกๆเกมเราอาจเคยพ่ายแพ้ทุกๆคราวแม้ไม่เป็นอย่างหวัง แต่วันนี้ไม่เหมือนทุกวัน ทุกๆที่มันอาจเป็นที่ใคร รู้ไว้เลยไม่ใช่ที่สุดท้ายเธออย่างไรคงต้องวัดกัน วินาทีที่เราต้องไปให้ถึง วินาทีที่เราไม่ยอมแพ้ ไม่มีสิ่งไหนจะหนักเกินไป ไม่มีคำว่าทำไม่ได้ นาทีนี้ตรงนี้เป็นของเรา มาทำวันนี้ให้เป็นตำนานฝากไว้นานเท่านานเพื่อสิ่งนี้ที่หัวใจเราต้องการแม้ที่จริงมันอาจดูเลือนลางแม้ที่สุดแล้วเราต้องผิดหวัง แต่หัวใจจะขอพุ่งชนร้ายหรือดีวางอยู่ในมือเราแม้รางวัลนั้นคือความปวดร้าวแต่อย่างไรต้องลองสักครั้ง วินาทีที่เราต้องไปให้ถึง วินาทีที่เราไม่ยอมแพ้ ไม่มีสิ่งไหนจะหนักเกินไป ไม่มีคำว่าทำไม่ได้ นาทีนี้ตรงนี้เป็นของเรา มาทำวันนี้ให้เป็นตำนานฝากไว้นานเท่านานเพื่อสิ่งนี้ที่หัวใจเราร่ำร้อง มันเรียกร้อง ทุกนาทีมันแบ่งเป็นวินาทีเพียงหนึ่งในล้านยังมี ขอเพียงเสี้ยวนั้นพริบตา เดียวโอกาสแค่พริบตาเดียวมันเปลี่ยนชีวิตเราได้ ขอเพียงแค่นั้นไม่มีสิ่งไหนจะหนักเกินไป แค่ไหนต้องทำให้ได้
ก็ค่อนข้างยากค่ะ คิดว่ามาตรฐานของข้อสอบปลัดนี่ค่อนข้างสูงเลยค่ะ ก็ต้องเตรียมตัวอ่านหนังสือมาอย่างดีเลย
อยากเป็นปลัดที่อำนวยความเป็นธรรมให้กับประชาชน แล้วก็ช่วยเหลือประชาชนได้อย่างเต็มที่
ตั้งใจที่จะเป็นปลัดอำเภอที่พัฒนาประชาชนในพื้นที่ครับ ให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี
เป็นที่รักของชาวบ้านของประชาชนค่ะ อยากเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขามีความสุขขึ้นค่ะ
อยากเป็นปลัดอำเภอที่ใกล้ชิดกับประชาชนจริง ๆ ช่วยชาวบ้านแก้ปัญหาจริง ๆ มันน่าจะมีความสุขมากค่ะ
เป็นในสิ่งที่ดีแล้วก็เป็นตัวเราแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนแล้วก็ชาวบ้านให้ได้มากที่สุดดีกว่าค่ะ
ทำงานรับใช้ประชาชนค่ะ ช่วยประชาชนบำบัดทุกข์บำรุงสุข ใช้หัวใจปกครองใจและจะได้ใจของประชาชนมาครอง
คืออยากเป็นปลัดอำเภอในที่ในประชาชนหรือชาวบ้านเขานึกถึงเวลาเขาเดือดร้อนนะคะสามารถที่จะมาบำบัดทุกข์บำรุงสุข
ถ้ามีโอกาสได้ไปทำงานที่อำเภอก็จะนำความรู้หรือหลักเกณฑ์ที่ผ่านมาหรือหลักการทำงานกระบวนการต่างๆนำไปใช้ที่อำเภอค่ะ
เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สังคมมันร้ายไปได้ และเป็นตัวเชื่อมโยงในบทบาทหลาย ๆ อย่างให้มันเกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้นในสังคมอะค่ะเพราะฉะนั้นภาพตรงนี้เราเลยรู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งเราได้มีโอกาสทำบ้างก็คงจะดี
ภูมิใจที่ลูกทำได้เพราะเป็นความหวังของเขาลูกได้ทำในสิ่งที่ตนเองรัก
มาเชียร์น้องเชียร์ลูกชาย เขาก็ดีใจมากบอกไม่เสียเวลาที่เขาอ่านหนังสือมาเป็นปี ก็เป็นความภูมิใจของเขาแล้วก็ครอบครัวด้วย สู้ๆเป็นกำลังใจให้ตลอดนะลูก
ถนนทอดยาวสองเท้าก้าวเดิน เมื่อไกลเกินฝันใจมันท้อ ผู้คนมากมายวุ่นวายไม่เคยพอทำไมหนอต้องดิ้นรนสู้ไป เมื่อชีวิตยังมีต้องสู้ต่อ จะไปขอใครทำไมมือเท้าดี สิ่งหนึ่งนายังมั่นคงอยู่ในใจดวงนี้ต้องอดทน อย่าไปท้อ เมื่อชีวิตเราคือการก้าวเดิน ให้เพลินกับฝันอย่าหวั่นไหว ทุ่มเทพลังไปทางหัวใจหากเหนื่อยนักพักกายอย่ารีบเกินหากไม่ตายสู้ไปอย่าไว้วันสักวันฝันของเธอจะเป็นจริง ก้าวตามฝันด้วยใจที่ไม่หยุดนิ่งเธอรักจริง ต้องมั่นคง ฝันที่ตรงนั้น อยู่ตรงนี้ อยู่ที่ใจ ขออย่าหวั่นไหว ด้วยหัวใจ ของตัวเราเอง ฝันอยู่บนนั้น อยู่บนฟ้า ที่แสนไกล จะขอเก็บมาไว้ ในหัวใจ ด้วยตัวเราเอง เมื่อชีวิตเราคือการก้าวเดิน ให้เพลินกับฝันอย่าหวั่นไหว ทุ่มเท
ตื่นเต้นนะครับ แล้วก็มีความประหม่าในตัว แล้วก็ทุกๆคนเนี่ยครับที่เข้ามาสอบเนี่ยก็มีความพร้อมกันทุกคนนะครับ รวมถึงมาตรการการป้องกันเรื่องโรคระบาดโควิดก็มีมาตรการที่ชัดเจนแล้วก็เคร่งครัดครับ
ตื่นเต้นตรงสอบสัมภาษณ์กับสอบพูดค่ะ แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ เตรียมตัวสอบก็ตั้งแต่กรมเริ่มประกาศรับสมัครก็เริ่มอ่านหนังสือมาเรื่อยๆอะค่ะ อ่านในทั้งพรบตัวเต็มแล้วก็ เป็นหนังสือสรุปอะค่ะ
ข้อสอบจะเป็นข้อสอบที่เข้ากับเหตุการณ์ แล้วก็ให้ผู้เข้าสอบได้แสดงทัศนคตินะครับ ความคิดการรับฟังนะครับ ให้เวลาที่เหมาะสม
ด้วยหัวใจ ของตัวเราเอง ฝันอยู่บนน้
ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพวกเรา นะครับ ที่ท่านได้ ฟันฝ่า มา อยู่ใน กรมการปกครองของเรา